ปักใส่ผ้าขาวพระเวนเด้อค่ะเด้อพี่น้องทางทีมงานเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเฮาค่ะ เดี๋ยวคุณตาจะใช้ดูแลที่งานท่านเจ้าภาพนำกันแล้วกันเด้อค่ะเด้อจุดธูปดอกหนึ่งเด้อคุณตาเด้อ ในขณะที่ไพจิตเสียงอ่อน คุณตาชัดชัยมีโชคทำการล่ำลองเอิ่นเอาดวงวิญญาณของผู้ลมเสียหายผู้ตายเสียจากค่ะ พี่น้องเฮาผู้ใดมีจิตกุศลร่วมทำบุญเป็นจตุปัจจัยส่งคารถคาเรือ ดวงวิญญาณของคุณสุพจน์เมืองจันทร์หรือว่าคุณออกขึ้นสู่สวงสวรรค์สันฟ้าสันดาวดึงส์ นำเงิน ร่วมบริจาคเป็นจตุปัจจัยผู้ละร้อยละหาละสิบ ใส่ผ้าขาวพระเวท เมืองจันทร์หรือว่าคุณออกขึ้นสู่สวงสวรรค์สันฟ้าสันดาวดึงส์กันแล้วกันเด้อค่ะเด้อพี่น้องร่วมทำบุญนำกันเป็นระยะระยะใดกันแล้วกันเด้อบัดนี้ตั้งจิตอธิษฐานกันแล้วกันค่ะ พนมมือขึ้นเด้อ โอ้ย โอ้ยละนอ โอ้ยนอ ระวังสาธุเด้อมื้อนี้ ทีมงานลูกหลานญาติพี่น้องได้สร้างน้ำกระทำบุญไปหา สิเอิ่นเอาดวงวิญญาณของคุณสุพจน์เมืองจันทร์หรือว่าคุณออบมารับเอากองบุญกองกุศลในมือนี้ มาบัดนี้ละพี่น้องสิลำลองไปตามกาล เอิ้นหาดวงวิญญาณ วิญญาณผู้เพิ่นตายเนาะไปแล้ว ลาสัตว์ถ้ามีใจแก้วทำบุญทาน บ่ตระหนี ทำบุญทานเถื่อนี้ กุศลนั่นแม่นลังเหลือเทียนอย่าให้ดับเด้อพี่น้องเด้อ หอดพวกพี่น้องได้มาร่วมดอกยินดี มีหมอลำมางาน กะมวนดีสนุกพร้อม ละสาธุเด้อ ข้าขอย่อมือน้อมเหนือหัวน้ำมาลำซอย พ่อแม่เอ๋ยข้ารถบ่แม่นน้อยมันหลายร้อยแม่นกว่าพัน มีฉะนั้นจังได้ความศรัทธา พ่อแม่ทำบุญหาผู้คนตายน้องไปแล้ว ละสาธุเด้อ ขอวิญญาณดวงแก้วเหนือหัวเอ้ยพ่อและแม่ อย่าได้ตกทุกข์แท้ กุศลนี้ให้ส่งถึง แม่นเจ้าอยู่บอนเวิงเขตทินแผ่นดินใด ขอฝากไปตามภูมิผู้รักษาพาเอิน และขอเชิญเด้อวิญญาณเจ้า มารับเอา กองบุญ ก่อน ลูกหลานใจแห่งพร อาวรณ์เจ้าอยู่สุยาม วิญญาณคุณสุพจน์เมืองจันทน์เอ๋ย มากินข้าวและน้ำลูกหลานแต่งเป็นผ้า กินอิ่มสาจังคืนเมื่อพร้อมเครื่องบุญสิหนุนคำและศรัทธาทำบุญนี้มีปัจจัยตั้งหลายหมื่น เราพี่น้องวืนวืน ได้มารวม เอาไปสั่งนำกระทำบุญน้ำกันนี้มือเสาเด้อค่ะเด้อสลับผ้าขาวผ้าเว้นค่ะที่มาจากผ้าเผาเอาตั้งไว้สั้นเหล่าสั้นเงื่อนขึ้นสูงสูงเด้อค่ะเด้อหมดแม่งมาแล่งใหม่มากินกะอย่าไปปัดไปไลมือเสา9 นาฬิกา 10 นาฬิกาพุ่นละค่ะค่อยเก็บค่อยเมียนนะคะค่อยเก็บค่อยล่างเด้อค่ะเด้อจตุปัจจัยใดจำนวนเท่าใดแจ้งยอดน้ำแน่ก็แล้วกันเด้อค่ะเด้อ จำนวนจตุปัจจัยค่ะที่พี่น้องรวม สั่งนำกระทำบุญน้ำกันเกิดมากเป็นจำนวน651 651 บาทค่ะพี่น้องสดๆนะคะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆถือว่าเสียสินทางพิธีการเด้ออีพ่อเจ้าภาพอีแม่เจ้าภาพเฮาค่ะนำผ้าขาวผ้าเว้น